สวัสดีลูกหลานทุกคน วันนี้ลุงจะพาไปฟังเรื่องราวของเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งที่อยู่คู่แผ่นดินไทยมานานนับร้อยนับพันปี เมืองที่ใครๆก็เรียกกันติดปากว่าโคราช แต่ความจริงแล้วชื่อเต็มๆของเขาคือ จังหวัดนครราชสีมา โคราชนั้นไม่ใช่แค่จังหวัดใหญ่ แต่ยังเป็นประตูสู่อีสาน และหัวเมืองหน้าด่านในยุคโบราณ ที่มีความสำคัญทั้งทางประวัติศาสตร์ และภูมิศาสตร์อย่างยิ่ง ก่อนจะเป็นโคราชอย่างที่เห็นทุกวันนี้ พื้นที่นี้เคยมีคนอยู่อาศัยมาแล้วนับพันพันปี จากหลักฐานทางโบราณคดี เช่น เครื่องปั้นดินเผา และเครื่องมือหินที่ขุดพบในหลายพื้นที่ แสดงว่าคนโบราณรุ่นปู่ย่าตาทวดของพวกเรา เคยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และต่อมาบริเวณนี้ก็ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมของอาณาจักรโบราณ เช่น ทวารวดี เขมร และลพบุรี ซึ่งมีการสร้างปราสาทหินขึ้นมากมาย รวมถึงปราสาทพนมวัน และปราสาทหินพิมายที่โด่งดังไปทั่วโลก ว่าเป็นสุดยอดศิลปกรรมแบบเขมรโบราณในประเทศไทย เมื่อราวพันปีที่แล้ว พื้นที่โคราชตกอยู่ใต้อำนาจของอาณาจักรขอม หรือที่เราเรียกว่าอาณาจักรเขมรโบราณ ซึ่งได้ทิ้งร่องรอยวัฒนธรรมไว้มากมาย ผ่านปราสาท ศิลาจารึก และโบราณสถานอีกนับไม่ถ้วน พอเวลาผ่านไปจนถึงยุคกรุงศรีอยุธยา พระมหากษัตริย์ไทยเล็งเห็นความสำคัญของพื้นที่นี้ ก็เลยจัดตั้งเมืองหน้าด่านขึ้นมา เพื่อป้องกันการรุกรานจากทางตะวันออกเฉียงเหนือ โคราชจึงถูกสร้างให้เป็นหัวเมืองชั้นเอก ภายใต้การดูแลของแม่ทัพผู้มีบารมี เมื่อถึงยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น โคราชก็ยังเป็นเมืองสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่ 5 ที่มีการสร้างทางรถไฟสายแรกของไทย นั่นก็คือรถไฟสายกรุงเทพโคราช หรือที่เรียกกันว่าสายตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้โคราชกลายเป็นศูนย์กลางของการค้าและการคมนาคมระหว่างภาคกลางกับภาคอีสาน พอหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โคราชยิ่งเจริญรุ่งเรือง มีถนน มหาวิทยาลัย โรงงานและสนามบิน กลายเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับต้นๆของภาคอีสาน คนโคราชนี่มีเอกลักษณ์พิเศษอยู่หลายอย่าง ภาษาพูดของเขาไม่เหมือนคนอีสานอื่นเลย เพราะพูดไทยกลางแบบเนินเหมอปนคำอีสานและคำโบราณ มีเสน่ห์แบบโคราชแท้ๆเลยทีเดียว วัฒนธรรมประจำถิ่นก็ยังรักษาไว้ได้ดี เช่น เพลงโคราช การแห่นางแมว บุญเดือนหก และอาหารขึ้นชื่ออย่างผัดหมี่โคราช ที่สมัยก่อนทำกินเฉพาะตอนมีงานบุญงานบวช ปัจจุบัน โคราชเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับต้นๆของประเทศ มีมหาวิทยาลัยหลายแห่ง โรงพยาบาลขนาดใหญ่ ห้างสรรพสินค้า สนามกีฬาระดับชาติ และแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและประวัติศาสตร์มากมาย แต่สิ่งที่น่าชื่นใจคือ แม้เมืองจะพัฒนาไปมาก ชาวโคราชยังคงรักษาความเป็นตัวตน ยังนับถือย่าโม ยังร้องเพลงโคราช ยังมีน้ำใจและความอบอุ่นแบบคนอีสาน โคราช ไม่ใช่แค่เมืองผ่านทาง แต่เป็นเมืองที่ผ่านกาลเวลาและยังคงยืนหยัดด้วยเกียรติภูมิแห่งอดีต ความภาคภูมิใจในรากเหง้า และความหวังของอนาคต ลูกหลานเอ๋ย หากได้ผ่านไปโคราช อย่าลืมแวะกราบย่าโม และฟังเสียงเพลงโคราชสักหน่อย แล้วเจ้าจะเข้าใจว่าทำไมเมืองนี้ถึงอยู่ในใจคนไทยมาช้านาน ขอบคุณที่รับฟังลุงนะลูกหลาน ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าคราวหน้า